ธรรมเศร้า จบแล้ว หรือทำสั้นๆย่อๆ แล้วก็มีการแนะแนววิธีปฏิบัติให้พวกเรา ได้เข้าใจ การปฏิบัติธรรมมันมีวิธีการต่างๆไม่เหมือนกัน บางคนก็ แนะแนวไปอย่างหนึ่ง บางคนก็แนะแนวไปอย่างหนึ่ง คือแนะแนวตามอุดมการณ์ของแต่ละคน ไม่เหมือนกัน ดังนั้นคนได้รู้สิ่งใดก็ต้องเอาสิ่งนั้นมาสอน เรียกว่าศาสนา ศาสนาแปลว่าคำสอน ศาสนาคือตัวเรานี่แหละ ตัวทุกคนนั่นแหละเป็นตัวศาสนา แล้วก็สอนก็สอนเข้าหูฮะ หูมันมีคน แล้วก็มีตา ศาสนาจึงแปลว่าคำสอน สอนให้เบิ้ง เบิ้งให้เห็น หูให้ฟัง ฟังแล้วเนี่ยจำเอานำไปใช้ นำไปปฏิบัติ คนสอน บ่แม่นว่าที่สอนแล้วจะไป นิ่งนอนอยู่บ่ได้ สอนแต่ผู้อื่นบ่ได้สอนตัวเองกับบ่แม่น เพิ่นว่าสอนคนอื่นนั้นสอนง่าย สอนตัวเองสอนยาก ความผิดนั้นเพิ่นจึงว่ายกมาเป็นครูเป็นอาจารย์ คือเฮาบ่ได้เข้าใจ เฮาเข้าใจตั้งแต่ว่าไปสอนคนอื่น ตัวเฮาบ่เคยสอนจักเทื่อ หลวงพ่อเคยเป็นอย่างนั้น เห็นคนอื่นทำผิดนี่สวยจับมาว่าโลด ตัวเองทำผิดบ่เคยว่าจักเทื่อ นี่เป็นอย่างนั้น แต่ว่า ความผิดเป็นครู แต่อย่าทำผิด พวกเรามาปฏิบัติที่นี่ มีวิธีทำจังหวะ แล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา บ่มีการ นิ่ง การนั่งนิ่งนั้นเป็นอุปสรรค วิธีที่หลวงพ่อนำมาใช้อยู่ทุกมือนี้ มันเป็นอุปสรรคแก่การปฏิบัติ เรียกว่า ไม่ต้องนั่งนิ่ง ทำจังหวะมากๆ คนไม่นี่ต้องทำจังหวะมากๆ ทำช้าๆ นานๆไปพอดีมันรู้เล็กๆน้อยๆ หรือว่ารู้เรื่องรู้นามเนี่ย บัดนี้ต้องเดินจงกรมให้มากนะ การเดินจงกรมนั่นก็ดี แต่ว่ามันสู้การทำจังหวะไม่ได้ คนใหม่ การทำจังหวะต้องทำช้าๆนิ่มๆ หรือทำอ่อนๆอย่าง ถ้าทำแรง ทำไวๆ มันกำหนดบ่ทัน มันสติเขาบ่ทันแข็งแรง แต่ว่าทำช้าๆอ่อนๆ ทำให้เป็นจังหวะ เป็นจังหวะ ให้รู้สึกว่ามันหยุดมันนิ่งก็ให้รู้สึก มันไหวไปไหวมาก็ให้มันรู้สึก ความรู้สึกมันก็ให้เกิดปัญญา มันก็ให้เกิดญาณขึ้น โดยตามธรรมชาติของมัน อันที่ความบ่รู้สึกนั้นมันเป็นสิ่งที่ บ่ได้กำหนดตัวเอง หรือมันเป็นไปเพราะอวิชชา เป็นไปเพราะความไม่รู้ ความไม่รู้สึกตัวในเพิ่นว่าคือกับสัตว์ ตัวหมูหมาเป็ดไก่วัวควายนี่มันบ่รู้สึก แต่มันก็ไปเป็น มาเป็น กินเป็นนอนเป็นสืบพันธุ์เป็นเหมือนกันแต่มันบ่รู้สึก ในขณะที่มันทำมันพูดมันคิดมันบ่รู้สึก มันก็เฮ็ดไปเขาเห็นอยู่มาอยู่ในวัดเขา พอดีตัวนึงเง็กงักมันแล่นไปเลยทันที มันว่ามันบ่รู้สึกตัวมันแต่มันก็รู้รู้มันวิ่งมันแล่นไปนะ คนเราเป็นบุญนาที่เป็นอย่างนั้น ที่ว่าฝึกหัดดัดนิสัย ฝึกหัดดัดแปลงแก้ไขตัวเอง บ่แม่นผู้ใดยกย่องที่ใดที่ไปว่าที่นั้นบ่ดี เลยบ่ได้เบิ่งตัวเอง การปฏิบัตินั้นจึงว่าพยายามฝึกหัดดัดนิสัยตัวเองฝืนนิสัย หลวงพ่อเคยว่ากลางวันโบต้องนอนแล้ว กลางวันโบนอนในแท้หลวงพ่อ พยายามทำอยู่ตลอดเวลา กลางคืนแท้นอน พอสมควรก็นอน ถ้าโบนอนแล้วมันโบได้มันโบได้พักผ่อน กลางวันโบนอนแล้วก็โบชอบคุย หลวงพ่อเคยว่าให้ฟัง ในห้อยพมุกไปปฏิบัติธรรมะพร้อมกันเป็นคนชอบพอกัน พอได้ถึงเวลาก็มาแล้วมาคุยหลวงพ่อหาทางนี้ บ่อยากพูดบ่อยากคุยเพราะตัวเองมาปฏิบัติธรรมะ จะไปเป็นคนชอบพูดชอบคุยมันบ่ได้ เลยบ่ได้ทำหน้าที่ธุระของตัวเอง ที่ตัวเองไปชอบพูดชอบคุยเนี่ยมันคิดไปคนแล้วใจของ แล้วเขาบ่เห็นในขณะที่เขาพูดเขาคุยกันอยู่ในอีกซึ่งก็บ่ได้เบิ่งตัวเขาแล้วเป็นอย่างไร เมื่อความรู้นั้นมันจึงบ่ปรากฏเกิดขึ้น เพราะความไม่รู้มันมีอยู่แล้วเนี่ย ความไม่รู้คือยัง มันความไม่รู้ตัวเราแต่มันรู้ผู้อื่นคนว่าอวิชชาแปลว่าผมไม่รู้ อะแปลว่าไม่วิชาแปลว่ารู้ มันรู้ไปอย่างอื่นพุ่นมันไม่ได้รู้ตัวเองวิชาแปลว่ารู้ วิชานี่คือรอบตัวเขา อย่าปล่อยปละละเลยมันไปโลกคนอื่น ให้มันรู้อยู่ที่ตัวของเขานี่เคลื่อนไหวให้มันรู้ เมื่อหลวงพ่อนี่ไปแล้ว สองสามเทื่อเราก็บ่มา ผมว่าหลวงพ่อบ่อยากพูดอยากคุยเรา หลวงพ่อเอาไปย่างเดินมันตากแดดอยู่ทุ่งนา ตากแดดหลวงพ่อเดินอยู่พุ่น ย่างอยู่พุ่นบ่เข้ามาคุย เป็นอย่างนิสัย เราต้องรู้จักคำนึงคำนวณอยู่เสมอการปฏิบัติธรรมะ เราไปเข้าห้องน้ำห้องส้วมก็เป็นการปฏิบัติธรรมะ มาสั่นเขาเนี่ยก็เป็นการปฏิบัติธรรมะ ไปส่งน้ำก็เป็นการปฏิบัติให้ว่าทุกอย่างเป็นการปฏิบัติธรรมะทั้งนั้น การปฏิบัติธรรมะจึงบ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์สถานที่ใดๆทั้งหมด ถ้าหากเขารู้จักวิธีปฏิบัติจริงๆอันแนวบ่รู้จักวิธีนี่ก็ไปนั่งอยู่กันแล้ว เฮ็ดอยู่ทั้งจังหวะเลยครับคิดไปใส่เฮ้ร้อยอันพันอย่าง บ่รู้สึกตัวรู้น้อยอะไรไปมันคิดอย่างค่อยรู้ อันนั้นมันเป็นรู้เรื่องนึงแล้วได้หนึ่ง อันเคลื่อนไหวอยู่นี่ให้มันรู้ได้แท้เนี่ยมันคิดตามันหายใจ มัน นึกมันคิดให้มันรู้เท่าทันเหตุการณ์อันนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ยังสอนทุกข์ให้กำหนดรู้ อันตัวทุกข์นี่ตัวเคลื่อนตัวไหวนั่นเป็นตัวทุกข์ เพิ่นสอนให้รู้ทุกข์อันนี้เนี่ย สมุทัยต้องละ มันโบละมันคิดไป อันตัวสมุทัยกับตัวคิดกับแม่อันเดียวกันนั่นแหละ เห็นว่าสมุทัยต้องละ มรรคต้องเจริญเจริญก็คือธรรมนั่นแหละ นิโรธทำให้แจ้ง เขาก็รู้มาเข้ารู้มาเข้าสะสมเข้าทีเล็กทีน้อยมันก็เลยแจ้งเลยรู้จัก ก่อนที่จะรู้จักต้องอาศัยปัญญาหรือญาณเกิดขึ้น มันมีญาณเกิดขึ้นตามลำดับตามขั้นตอนของมันนะ ที่หลวงพ่อทำ บ่แม่นเสียไปจำเอาจากคำพูดคนนั้นคนนี้บ่แม่นนะ หลวงพ่อรู้หลวงพ่อจึงว่าบ่เว้ากับคนอื่นเว้าคืออย่างที่หลวงพ่อเว้านะ คนอื่นนั้นเพิ่นรู้อย่างนั้นก็เอาเรื่องนั้นมาสอน เนี่ยพอบ่ได้รู้อย่างนั้น รู้เพราะการกระทำเมื่อการกระทำของตัวเองมีแล้วก็รู้หลวงพ่อเป็นอย่างไร อย่างว่าพวกเราถ้าหากปฏิบัติจริงๆต้องพยายามทำจริงๆอย่าเป็นคนหลอกตัวเอง คนมันชอบหลอกตัวเอง บอกว่าเพิ่นว่าผมกันทุกคนหลอกตัวเอง การปฏิบัติธรรมะต้องพยายามลดละมานะลดละทิฏฐิ ทิฏฐิเป็นความเห็นถ้าเห็นถูกต้องก็ดีถ้าเห็นผิดก็ผิดไปโลดมานะ มานะคือถือเนื้อถือตัว ทิฏฐิเป็นความเห็น สัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดเป็นว่าอย่างนั้นว่าทิฏฐิคนเดียวนี่แค่ยังบ่ทันผิดยังบ่ทันถูกแต่ให้รู้จัก ให้รู้จักสิ่งที่ผิดมาแล้วต้องแก้ไข ถ้าหากมาเราโบแก้ไขความผิดของเขาแล้วก็อยู่หันแล้วอยู่ในถ้ำมันแล้ว แต่พอเคยว่าถ้ำเนี่ย มันมืดมิดมานานแสนนานแล้วร้อยกับพันกันแล้ว ให้ว่าหมื่นปีแสนปีมันก็มืดอยู่ในถ้ำคนใดอยู่ถ้ำก็อยู่นั่นแล้ว บ่มีแสงสว่างจักเถื่อ บัดนี้เรารู้จักวิธีมีเทียนไขหรือมีไม้ขีดไฟอยู่ในมือของ เขาต้อยไม้ขีดไฟนะเป็นแสงไฟขึ้นมาจุดเทียนไข แล้วเขาจะสุดที่นี้บัดนี้แต่ไฟมันสว่างขึ้นมา ผมมืดมันบ่ได้หนีจากเขาเด้หนีเพราะไฟในซื่อนี้เด้ เขาเอาไฟมาเบื้องหน้ามืดมันมาข้างหลัง เอาไฟมาข้างหลังมืดมันมาข้างหน้า เอาไฟไปข้างซ้ายมืดมาข้างขวาเอาไฟมาข้างขวามืดมาข้างซ้ายมันความมืดมันลมมันรอบตัวเขาอยู่ฮะ อันนี้เสมอว่าเขาพลิกมือเขารู้ บางทีมันบ่รู้เขายังอยู่ในความบ่รู้อยู่ บัดนี้เขามีไม้ขีดไฟมีเทียนไขใต้แล้ว ออกมาโลดออกจากถ้ำ มาอยู่นอกถ้ำสิ เมื่อมาอยู่นอกถ้ำเลี้ยวเข้าไปในถ้ำก็เห็นถ้ำ มันมืดถ้ำเขามาอยู่นอกที่เราเขามองไปไกลๆมันเห็นมันสว่าง มันเป็นอะไร ยังว่าให้รู้จักไปแค่ในธรรมะ ธรรมะบ่ใช่เป็นตู้หนังสือบ่ใช่เป็นพระไตรปิฎก หลวงพ่อเข้าใจอย่างนั้น บ่แม่นวัดวาอารามไม่ยัง คือโตทุกคนนั่นแหละเป็นธรรมะ ทำดีเขาเอิ้นธรรมะทำชั่วเขาเอิ้นอธรรม พูดดีเขาเอิ้นพุทธธรรมะพูดชั่วเขาว่าเป็นอกุศล คิดดีเขาว่าคิดธรรมะคิดชั่วเขาว่าเป็นอนันตริยกรรมมันว่า เรียกว่าบาปบุญ อันใดทุกสิ่งทุกอย่างนะใจพวกนี้มันคิดก่อน พอดีรู้จักโอมันผิดแล้วเนี่ยมันทำผิดแล้ว สมมุติเขาโกรธนะโอ้ยโกรธแล้วมึง เมื่อหน้าที่เฮ็ดจังไดเนาะที่บ่โกรธ ต้องรักษา ต้องพยายาม พยายามให้รู้ความคิดอัน ความโกรธนี่แหละเป็นบ่อเกิดของความผิดพลาดทั้งหมดเลยเดียว เรียกว่าความไม่รู้นั่นเนี่ยเป็นความผิดพลาดทั้งหมด เพิ่นเอิ้นโมหะ ภาษาธรรมะ บ้านผม บ้านหลวงพ่อเรียกว่าหลงหลงลืม คันลืมแล้วมันจะมีบ่หลงอย่างค่อยยังตัว เขามาปฏิบัติธรรมะกำลังพลิกมือขึ้นคว่ำมือลง เอียงซ้ายเอียงขวาก้มเงยเนี่ยเพิ่นเอิ้นหลงอันนี้บางทีรู้บางทีบ่รู้เอิ้นหลง เดินจงกรมเดินไปเดินมาเพิ่นเอิ้นหลง บ่แม่นหลงเอาของไปวางไว้ที่นั้นเอาของไปวางไว้อันนั้นมันหลงนอกตัวเขา หลงนี่คือหลงตัวเขาหลงชีวิตจิตใจเขานี่ลืมบัดนี้ บ่คิดถึงจักเทื่อ มันพลิกมันเคลื่อนมันไหวทางใดกันรู้ซื่อๆรู้เหมือนสัตว์เดรัจฉานรู้ ว่าเมื่อกี้นี่สัตว์เดรัจฉานมันก็แล่นเป็น เห็นตัวนึงห้องแล้วมันแล่นไปรถเนี่ยมันรู้อัน แต่มันบ่รู้ว่ามันจะแล่นไปหยังมันบ่ได้คิด เขานี่ก็คือกัน เมื่อมันคิดไปหาบ่รู้ เขาเคลื่อนเขาไหวเขาบ่รู้เขามากินข้าวไปอาบน้ำเข้าห้องน้ำห้องส้วมเขารู้แต่เขาหักบ่ได้รู้ เพราะยังสอนให้เขากำหนดรู้ ให้รู้จริงๆนี่นะ หลวงพ่อกล้ายืนยันรับรองคำพูด และวิธีอันนี้ เพราะหลวงพ่อทำมาแล้วมันรู้ หลวงพ่อเคยทำอย่างอื่นมาแล้ว <coughs> ทำมาตั้งแต่อายุสิบเอ็ดกว่าปีพุทธหลวงพ่อทำ พุทโธสัมมาอรหังนับหนึ่งสองสาม พองยุบอานาปานสติหลวงพ่อทำมาได้แต่ความสงบ สงบแต่สงบแต่แท้ วิธีสงบแบบไม่รู้นี่หลวงพ่อที่สอนให้บ่เกินสามเดือนบ่เกินสามสิบวันซ้ำนะหลวงพ่อว่าหลวงพ่อทำได้ นั่งสงบเงียบไปเนี่ย บ่ยาก คันเข้าใจได้บ่ยากแต่มันบ่มีปัญญามันมาคิดเอา มันเลยบ่รู้ความคิด มันก็เลยพาให้เป็นความคิดนั้นคิดไปอันนั้นเป็นความคิดเอาซื่อๆ เป็นการคาดคิดดนเดาเอาเอง หนังสือกาลามสูตรบอกไว้แล้วอย่าเชื่อถือ โดยเขาเล่าลือกันมา อย่าเชื่อถือ โดยเขาพูดตามกันมาเนี่ยอย่าเชื่อถือโดยเห็นเขาทำตามกันมาอย่าเชื่อถือโดยว่ามันมีอยู่ในตำราอย่าเชื่อถือ ที่บุคคลว่าน่าเชื่อถือสิบข้อคนคุณบอกว่าบ่ให้เชื่อทั้งหมดหลวงพ่อจะบ่เชื่อไปทั้งหมดเดียว เชื่อที่บนไหนเชื่อที่บนมันรู้พี่ นี่ศรัทธามันเกิดขึ้นเพราะมันรู้พี่ศรัทธาที่แรกนั่นก็ต้องตั้งใจ บ่พูดบ่คุยนี่ศรัทธาที่แรก เรื่องให้ทานรักษาศีลนี่หลวงพ่อมีศรัทธาศรัทธานำบ้านนำเมืองเพื่อนเอง พ่อแม่ปู่ย่าตายายบอกว่าศรัทธา โตศรัทธาหลวงพ่อจริงๆเนี่ยหลวงพ่อมาเชื่อธรรมะจริงๆ เคลื่อนไหวรู้สึกตัวนี่หลวงพ่อเกิดศรัทธาอันนี้ แต่ยังไม่ทันรู้กระสร้างหลวงพ่ออืม มันเข้ากับหลักพระพุทธเจ้าสอนว่าให้มีสติกำหนดรู้ ในอิริยาบถทั้งสี่ ยืนเดินนั่งนอนให้รู้เท่าทันเหตุการณ์อันนี้ ต่อมาก็ให้รู้สึกการเคลื่อนไหวเนี่ยอิริยาบถย่อยนะคู่เหยียดเคลื่อนไหว โดยวิธีใดก็ให้รู้ เราก็ต้องพยายามทำตามนั้น เมื่อทำตามนั้นแล้วมันเป็นยังไงมันก็รู้แท้ๆ เพราะของจริงมันมีอยู่ในเฮานี่เด้ อย่าไปปกปิดของจริงเอาไว้ เปิดเผยของจริงออกมา คำว่าเปิดเผยบ่แม่นจะเอามือไปจับ บ่แม่นไปเปิดเผยอย่างนั้นเปิดเผยก็หมายถึงเฮาทำให้ตัวเฮาเปิดเผยออกมา อย่าให้ความคิดถูกครอบงำเอาไว้อย่าไปสร้างที่ปรากฏการณ์มันคิดขึ้นมา มันต้องสู้อย่างนั้นหลวงพ่อสู้มา บ่นะ เรื่องนี้เรื่องรูปนามเนี่ยหลวงพ่อบ่บ่เกินห้ามือหรอก มาปูนานให้ไปไหนจากสิบมืออย่างนานรู้ ถ้าตั้งใจทำในรู้จริงๆบ่ต้องถามไผอีกซะด้วยนี่นะหลวงพ่อ หลวงพ่อรู้ธรรมะอย่างนี้หลวงพ่อบ่ถามไผทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะทำให้จิตใจเปลี่ยนไปนี่ ในเกณฑ์เดือนหนึ่ง ผู้ทำจริงทำจังเดือนหนึ่งหรือสามเดือนนี่แหละ รู้ ในเกณฑ์ทำให้จิตใจเปลี่ยนแปลงสภาพหนึ่ง เรียกว่าขั้นต้น จะทำให้มันถึงที่สุดของทุกข์นั้นหลวงพ่อคิดว่า บ่เกินสามปีถ้าเป็นคนจริงนะคันคนบ่จริงสิบปีก็บ่รู้ เป็น หลวงพ่อเคยท้าทายคนมาบ่มากก็น้อย ต้องรู้ ถ้าหากยังบ่ทันเป็นก็ต้องจำได้บ่เดียว รู้จักเพราะว่าเว้าให้ฟังทุกมือเด้ ตอนเช้าตอนเย็นหลวงพ่อเว้า เดี๋ยวนี้หลวงพ่อบ่ค่อยได้มาเว้าเพราะหลวงพ่อก็มีธุระหลวงพ่อ ที่ว่าตอนทำวัดเช้าวัดเย็นบ่ มีเรื่องหลวงพ่อก็บ่ค่อยมาเพราะหลวงพ่อก็มีธุระ นอนธุระหลวงพ่อต้องนอนพอหลวงพ่อจะมากราบมาไว้ในหมู่นั้นมันลำบาก แต่ว่าถือโอกาสเวลาไว้ เมื่อ คืนนี้หลวงพ่อก็ไปเมืองเลย ไปเมืองเลยก็จากมืออย่างที่ได้กลับคืนมาก็บ่รู้จักมือนี้ถือว่าเวลาพอสมควรหลวงพ่อก็มาพูดนอนตื่น ให้รู้จักอย่างนั้นก็ต้องตีสี่ หรือตีสามตีสองนอนตื่นเดียวก็พอแล้วอ๋อ เขาเป็นนักปฏิบัติ พอนี้นอนตื่นขึ้นมาพยายามลุกโลด สร้างจังหวะ คันมัน นั่งแล้วมันอยากนอนลุกมาย่างโลดหลวงพ่อให้ทั้งนั้น นิสัยหรือวิธีการหลวงพ่อแก้ปัญหาตัวเองบ่นอนตื่น ถ้านอนตื่นมันยากมันเคยตัว มันเป็นนิสัยมันเป็นสันดาน เพราะคนมันมักนิสัยขี้เกียจอยู่แล้วสันดานขี้เกียจอยู่แล้ว การนอนน้อยกินน้อยพูดน้อยคนว่ากินกับรส บ่แม่นสิกินตามใจมักอย่างไปกินไปบ่แม่น ผิด ผิดเพราะจะไดมันได้ใจของผมซัว มันได้ใจของกิเลสคนเอิ้นกิเลสอันนั้นน่ะ กินมากนอนมากคุยมากคนเอิ้นกิเลส ก็ยังสอนว่าให้กินน้อยนอนน้อยพูดน้อยให้รู้จักเวลาคนนี้ รู้จักการรู้จักเวลาคนนี้ บ่แม่นสิว่ารู้จักเฉยๆเนี่ยรู้จักให้รู้จักจริงๆรู้ธรรมะหลวงพ่อจึงว่าบ่เคยที่ไปถามคนนั้นคนนี้เพราะหลวงพ่อรู้จริงๆรู้จริงแล้วก็รู้แจ้งนะเอิ้นว่ารู้แจ้ง รู้จริงรู้แจ้ง รู้วิธีอันนี้บ่แม่นรู้อื่นไกลรู้ตัวเฮา ตัวเฮามันมีอันใดนั่นเดี๋ยวรู้จัก มันหมดอันใดรู้จัก ความหมดนั่นก็หมายถึงบ่มี มันมันลุ ล่วงไปทั้งหมดเพิ่นลุล่วงไปเพิ่นเอิ้นว่าวิปัสสนาเกิดขึ้น ญาณวิปัสสนาญาณสิบหกก็มี ญาณหกญาณอันใดเพิ่นว่าไปอันนั้นก็ถูกตำราเพิ่น ญาณวิปัสสนาจริงๆนั้นหนึ่งรู้รูปนาม สองรู้ความคิด รู้ความคิดแล้วก็เลย เลิกละ เรื่องโทสะโมหะโลภะนี้ได้แล้ว และต่อไปกับวิญญาณเกิดขึ้นกับ เลิกละ ความยึดมั่นถือมั่นนี้ได้ ต่อไปญาณเกิดขึ้นเกิดรู้จักว่าศีลอยู่ใส คืออันไหนเป็นศีลต่อไปก็รู้จัก เรื่องสมถกรรมฐาน ต่อไปก็รู้จัก เรื่อง ทำบาปทำกรรมนรกสวรรค์หรือนิพพานมีจริงรู้จักกัน เมื่อรู้จักกันสิก็พร้อมตัวกันลงไปเดียว หลวงพ่อเคยพูดให้ฟังว่าขันธ์ห้าเนี่ยรวมตัวกันเขาทั้งหมด รูปก็รวม เวทนาก็รวมสัญญาก็รวมสังขารก็รวมวิญญาณก็รวมรวมตัวกันเข้ากัน หมดกับที่นี้ เรียกว่าอาการเกิดดับเกิดขึ้นที่นี้ ถ้าอันนี้ยังบ่ปรากฏเลยยังบ่ทันรู้ แต่รู้บ่นั่นกันรู้ความสงบสงบรู้ว่า ทำดีทำชั่วหลวงพ่อรู้แต่หลวงพ่อยังบ่ทันรู้ที่สุดของทุกข์อยู่ไส เมื่อหลวงพ่อมาเป็นอย่างนี้แล้วหลวงพ่อรู้ว่าที่สุดของทุกข์อยู่นี้ ก่อนที่รู้นั่นคือมัน มันพร้อมตัวกันเขารู้จักเลยว่าขันธ์ห้ารวมตัวกันทั้งหมดเลย รู้จักพระพุทธเจ้าตัดผมครั้งเดียวในอันนี้ บ่แม่นที่ไปตัดผมอยู่ถึงหัวคนนี้บ่แม่น ตัดผมครั้งเดียวก็หมายถึง สิ่งที่มันเป็นกฎของธรรมชาติ มันเข้าสู่สภาพของมัน รูปนี่ก็เข้าสู่สภาพของมัน จิตใจเข้าสู่สภาพของมัน อืมอันนี้นะมันโบยาวมันโบสั้นมันโบปรากฏขึ้นมาคนไหนเอิ้นพระพุทธเจ้าตัดผมครั้งเดียว แต่เขาเข้าใจว่าตัดผมแท้ๆพุทธโบแมน มันรู้จักมันจืดมันถอน คนจะบอกเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ เป็นสิ่งที่เคารพนับถือ เป็นสิ่งที่บ่บ่เคยมีมาก่อนเรื่องโมนี้เนี่ยว่าคาดคิดบ่ได้เรื่องธรรมะ มันต้องปฏิบัติให้มันเป็น เมื่อมันบ่เป็นนะอยากจะเข้าใจว่าเจ้าของรู้บ่แม่นมันรู้ซื่อๆรู้ซื่อๆก็เป็นการคิดเอาสิ คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นมันต้องคิดอย่างนั้นมันถูกกันนะกัน ถูกแบบของพระเจ้า เขาอย่าไปตำหนิพระเจ้าแต่เขารู้วิธีใดต้องเอาวิธีนั้นมาสอน หลวงพ่อพูดนี่พูดพูดเพื่อความจริงใจ ให้เราทุกคนเอาไปใช้ได้ ใช้ได้จริงๆในชีวิตนี้แหละ บ่แม่นสิว่าตายแล้วจึงจะเอาบ่แม่นคือถ้ำเนี่ยมันมืดมานานแล้ว เราต้องหาวิธี เอาไม้ขีดไฟเทียนไขอยู่ในมือเขานี่มีแล้วอุปกรณ์ ไม้ขีดไฟเทียนไขคือยังคือรู้สึกตัวนั่นแหละ รู้สึกตัวน่ะเป็นไม้ขีดไฟเขา เทียนไขเขาคือมันคิดเขารู้ เขาพยายามจุดสองอย่างนี่แหละ จุดแล้วก็สว่างขึ้นมาก็ย่างนี่จากถ้ำหันบอกเข้าไปอยู่ในถ้ำหันถึงจะเข้าไปอยู่ในถ้ำก็บ่ บ่ให้มันมืดต่อไป ต้องรู้สึกตัวทันที นี่เป็นว่าการปฏิบัติธรรมะ ถ้าหากว่าเขาบ่ออกจากถ้ำแล้วก็อยู่หันมืดมิดอยู่นานแต่นานตายไปก็จะอยู่หันตื่น ถ้าเขาออกจากถ้ำหันแล้วก็หมด หมดความมืดแล้ว หมดความมืดแล้วจะเป็นอย่างไรเป็นอย่างก็เป็นแล้ว เขาจะไปสงสัยให้ยัง เนื่องจากมันบ่มืดแล้วก็ใส่ได้ แล้วก็มีอยู่ทุกคนผู้หญิงก็คือกันผู้ชายก็คือกัน พระสงฆ์องค์เณรก็คือกัน คนชาติใดคือกันทั้งหมดเป็นหมดทุกคน หลวงพ่อรับรองอย่างนี้ เพราะว่าหลวงพ่อรู้จักอย่างนี้ บ่แม่นว่าเจียวถือศาสนานั้นถือศาสนานี้บ่แม่น คำว่าถือศาสนาก็หมายถึงตัวเขาในโลกเดียวถ้ามีคนแล้วก็ต้องมีศาสนา ถ้าบ่มีคนเมื่อใดก็บ่มีศาสนาเมื่อนั้น มันเป็นอย่างนี้เรียกว่าคนนี่มันต้องเกิดอยู่ตลอดเวลา มันต้องมีอย่างนี้บ่ว่ายุคใดสมัยใด มันเป็นอย่างนี้ มีดีมีชั่วคนนะ ลักษณะสติปัญญาจึงบ่เหมือนกัน บางคนนั้นมีปัญญามาก บางคนมีปัญญาน้อย หลวงพ่อว่าเมื่อก่อนนั่นว่าบางคนนะ ดีกว่าเขาก็มีบางคนเขาดีกว่าเขาก็มีมันดีคนละแบบกัน บางคนมีกำลังบางคนบ่มีกำลัง บางคนมีปัญญาคือมูทันเนี่ยเรียนหนังสือได้ปริญญามานี่ แล้วส่วนปริญญาหลวงพ่อบ่ได้หลวงพ่อเขียนหนังสือบ่เป็น อ่านหนังสือบ่เป็น แต่เมื่อปฏิบัติธรรมะแท้หลวงพ่ออ่านเป็นแต่ตัวลาวกับตัวธรรม เดี๋ยวนี้ก็มาพยายามเรียนตัวไทยกับหมู่ พยายามพูด พูดภาษากลางจึงว่าบ่ค่อยคักค่อยแน่เนี่ย ก็ผิดถูกถูกแต่เรื่องวิธีปฏิบัติธรรมะกรรมฐานในหลวงพ่อเทว คันถ้าหากหลวงพ่อแพ้ก็เสียเสมอตัว จริงๆให้แพ้มู่จนหมดนั้นบ่มีหลวงพ่อคิดว่าบ่มีเลย เพราะหลวงพ่อมองเห็นสภาพคำพูดออกมาโลด ใครที่พูดอย่างใดหลวงพ่อสามารถที่จะฟังรู้ พูดจริงพูดบ่จริงหลวงพ่อรู้ แม้ที่พูดลึกตื้นขนาดใดหลวงพ่อรู้จับบ่ใดมาพูดหลวงพ่อรู้เพราะหลวงพ่อรู้อย่างนั้นจริงๆนี้นะ เรื่องเห็นสี่แสงทีเทวดานรกสวรรค์โอ้ยว่าพูดกับเป็นพูดกับพ่อหลวงพ่อทำมาแล้วเรื่อง จะไปเห็นจริง แต่สิ่งที่เห็นนั้นเห็นจริงแต่สิ่งที่เห็นนั้นบ่ใช่ในของจริง มันจริงในของจริงอย่างไรมันลอกเขาอ่ะ หลวงพ่อเคยว่าให้ฟังจิตนี่ก็กลับได้ไว ดุจมีลานไขในต้น เราท่าน ควรบังคับคน ให้จิตหมุนมาแต่ในทางข้างดี เพราะปล่อยให้จิตหมุนไปในทางข้างกีธรรมที่มีก็จะมีจากนายหายสูญธรรมที่มีคืออย่าง ธรรมที่มีกับความรู้สึกคันนี้ บัดนี้มันหายสูญไปกับเขาทำผิดไปแล้ว ความระยำสมบูรณ์เนี่ยบัดนี้ความระยำสมบูรณ์คือว่าจิตมันคิดเขาบ่เห็นเนี่ย อธรรมบัดนี้อธรรมก็คือความรู้สึกตัวเนี่ย เข้าครอบงำเข้าครอบงำจิตใจมันกระปิ้นปอกหลอกเขา มันลอกตัวเขาบัดนี้เขาก็ไปเห็นซะบัดนี้ไปเห็นได้เห็นจริงได้บัดนี้ แต่ของเหตุนั้นบ่แม่นของจริง มันจริงจังได้มันหลอกเขา หลวงพ่อย่างเดินจงกรมอยู่นี่ เห็นเลขคุณติดอยู่ฝาเบอร์เลอร์คุณ ทอฝ่ามือ อยากให้มันเห็นขึ้นมันบ่เห็นแล้วของมันบ่มีของจริงเนี่ยจิตใจมันหลอก หลวงพ่อยังคิดว่าจะไปซื้อเลขคุณนี่มันเป็นอย่างไร เรื่องของบ่จริงเนี่ยมันหลอกได้ คนผู้ใดหามาว่าให้หลวงพ่อฟังโอ้คนนั้นยังบ่เห็นความคิดหลวงพ่อรู้โลด อ๋อเรื่องนิมิตนะ คำว่านิมิตที่หลวงพ่อว่าเนี่ยหมายถึง สิ่งที่สัญญาเรารู้นี่นิมิตนะ เขาจะจับท่านจับนี่เลงไปว่าที่ไปจับอันนั้นอะไรนั่นอันนิมิตจับโลด คือเราพลิกมือขึ้นน่ะรู้สึกตัวนั่นเป็นนิมิต มันพลิกตามันรู้สึกเรียกว่านิมิตนิมิตเป็นเครื่องหมาย หมายจังได้หมายให้เรามีสติรู้สึกจับอยู่กับสิ่งเหล่านั้น มันคิดมาก็เห็นก็รู้เนี่ยเป็นนิมิต คือว่านิมิตนี่มันเป็นเครื่องหมายมันเป็นสัญญาอันนึง ให้เขาเข้าใจว่านิมิตแปลว่าเครื่องสัญญาเครื่องป้องกันตัว บ่แม้ว่านิมิตไปเห็นอันนอกคนอันนั้นบ่เห็นใจตัวเอง ใจมันหลอกเขาจิตใจมันนึกมันคิดเนี่ยมันหลอกเขา ถ้ามันหลอกเขาได้ก็แสดงว่าเขานี่ บ่รู้เท่าบ่รู้ทันบ่รู้ทันเหตุการณ์สิ่งเหล่านั้นมันก็หลอกเขา วิธีปฏิบัติ ให้เข้าใจ คันว่าหลวงพ่อเคยพูดให้ฟังหลวงพ่อเอามือเกี่ยวผมผมยาวถอดออกมาหลวงพ่อเห็นรากผม ตัดผมครั้งเดียวมันไปเป็นอยู่คุณ เมื่อถอดออกมาแล้วที่เอาลงหูเขามันบกเข้า เหมือนกับน็อตนี่เขาหมายเกี่ยวออกมาแล้วเอาเหล็กสบายหุมัน หุเกี่ยวน็อตหุแหวนน็อตเข้ากันแล้วก็เข้าอยู่แต่มันโบจุเข้ากัน มันเป็นอย่างนั้น เครื่องดึงดูดมันบ่มี แล้วมันนี่ตำราเขามายกไว้ในอายตนะสิบสอง ตัวตาหูจมูกลิ้นกายใจภายนอกภายในเขาว่า อายตนะภายในหกภายนอกหกเขาเอิ้นอายตนะสิบสอง ตัวเห็น แล้วก็อย่าไปรู้ว่าเห็นว่าดีชั่วแต่หูฟังก็อย่าไปรู้ว่าหูมันฟังม้วนเพราะ เมาซื่อๆอันนี้ มันยังเกี่ยวมันยังบ่ทันได้ทำลาย พอดีมูลเข้ามันกับมูลเข้าไปแน่นๆเข้าไปกับบ่มีมูลกลับจักเถื่อ มันก็เลยยิ่งมูลก็ยิ่งแน่นที่บัดนี้ บัดนี้เขามามูลกลับมูลกลับแล้วมันก็ขายตัวออกขายตัวออกวิทย์แล้วมันก็อยู่กันบ่ได้ อันนี้แสดงว่าบ่ต้องพูดถึงอายตนะสิบสอง ที่หลวงพ่อพูดพูดถึงลงจิตใจทีเดียวนี่แหละ แม้มันจะพูดไปเสียกับมันรวมอยู่ที่ใจตาเห็นมันก็ไปรวมที่ใจหูฟังเสียงก็ไปรวมที่ใจ ดังเฮานี่ เดี๋ยวอันจมูก มันรู้จักว่ามันเหม็นมันหอมมันก็ไปรวมที่ใจ โตจมูกโตตาโตหูเฮาเนี่ย มันบ่รู้ดอกอันนี้ใจพูดมันรู้ มันเป็นทางออกของจิตใจ เพิ่นยังเปรียบไว้มีจุ่มโพนจุ่มหนึ่ง มีหกหู มีเหี้ยอยู่ในหูตัวหนึ่ง ในหกหูนั่นแล้วจะเฮ็ดอย่างไรจึงจะจับเหี้ยนั้นได้คน ครูบาอาจารย์เคยเล่าให้ฟังเรื่องนี้ เราก็ต้องอุดมัน ห้าหูนั่นนะ หรือจะขุดไปตามไป อุดห้าหูแล้วมันออกหูเดียวอะไรมัน พอดีมันออกมาเอาค้อนเลยเอาอย่างไปจอบอยู่ ไปพกอยู่หันพอดีมันออกมาค้อนตีหัวรถอะไรเนี่ย อันนี้ก็ความเดียวกันอย่างที่หลวงพ่อวานี่เนี่ย บ่ต้องไปตามมันหกหูเขาไปตามหกหูกับนานได้เถิงครับบางทีอาจจะบุทึกก็ได้ มันจะขุดหูบ่มีโตก็ได้มันเป็นอย่างนี้ ที่นำมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันรวมอยู่บนเดียวพระจีว่าตั้งแต่ก็รวมอยู่บนเดียวนี้มัด พระไตรปิฎกทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ก็มารวมอยู่นี่มัด อย่างที่มีคนถาม อย่างที่สมาธิ สมาธิเนี่ยเราโบรู้หลวงพ่อโบรู้แต่ก่อน สมาธิคือความตั้งใจนั่นเอง ตั้งใจมั่นทำการทำงานพูดคิดสมาธิอะไร บ่แม่นสมาธิจะเป็นนั่งอยู่ให้มันเป็นตัวแข็งนั้นหลวงพ่อทำมาแล้ว เรื่องสมาธิตัวแข็งจึงหลวงพ่อกล้าได้ ยืนยันรับรองสอนได้เป็นอะไร ของจริงมันต้องกล้าได้ไหมคันถ้ากล้าบ่ได้ก็แสดงว่าของนั้นบ่จริง ที่มาเล่าให้ฟังตอนเช้าเมื่อนี้ก็เห็นว่าสมควรแล้ว ท้ายที่สุดนี้ อาตมาหรือผมพร้อมด้วยพระสงฆ์และญาติโยม มานั่งฟังธรรมะอยู่ณสถานที่นี้ อาตมาขออ้างอิงเอาคุณของพระพุทธเจ้าและพระธรรม คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคุณของพระอรหันตาสาวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเตือนจิตสกิจใจของพวกเรา ให้พวกเราได้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง ที่มันมีอยู่ในเฮาเนี่ยทุกคนบ่ยกเว้นถ้าหากยังบ่เป็นเดียวนี้นะจวนจะหมดลมหายใจแน่นอนที่สุดหลวงพ่อกล้าได้อย่างไร ทุกคนต้องเป็น ไม่เป็นไม่ได้ ขอให้ทุกคนทุกคนจงได้พบได้เห็นเอา ในปัจจุบันนี้หรือว่ากำลังเคลื่อนตัวขึ้นไปนี้ ให้ได้พบได้เห็นเอาในชีวิตนี้จงทุกท่านทุกคนเธอ